สถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ชื่อว่ามีกิจกรรมครบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภูเขา เดินชมใบไม้เปลี่ยนสี ล่องเรือชมทะเลสาบ หรือแม้แต่การมาเที่ยวชมงานแกะสลักโบราณ ที่นี่เขาก็มีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าเขาหินเจ็ดดาว อยู่ในเมืองจ้าวชิ่งมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งมีการตั้งชื่อตาม7ยอดภูเขาที่มีการเรียงตัวในลักษณะเหมือนดาวหมีใหญ่นั่นเองครับ โดยจุดเด่นของที่นี่นอกจากศาลาสี่แฉกกลางทะเลสาบแล้ว ก็ยังมีทางเดินที่เป็นเหมือนเกาะอยู่กลางน้ำและยังเต็มไปด้วยต้นไม้ที่จะให้ความสวยงามแปลกตาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี และอีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการมาล่องเรือในทะเลสาบที่เราสามารถล่องเรือเข้าไปชมความงามถึงในถ้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งในถ้ำนี้จะมีประติมากรรมจากธรรมชาติอายุหลายล้านปี รวมถึงงานแกะสลักที่มีอายุเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง ดูแล้วก็สมกับที่เขายกให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของเมืองเจ้าชิ่งจริงๆครับ